สมัครหนึ่งร้อยรับไปเลยฟรีสปิน เปลี่ยนทุกหลักร้อยให้เป็นหลักหมื่น มาเริ่มกันเลยฮะ มาถึงก็แตกเลยโอ้โหเอาเรื่อง แล้วได้หมุนฟรีอีกหนึ่งหมุนซะด้วยโอ้โห เดี๋ยวเราดูเลยว่าจะได้กำไรเท่าไหร่นะฟรีเกมนี้ แตกมาอีกแล้วครับ โอ้โห แตกนี่จะตัดเลยครับเพื่อน แล้วรอบนี้ไหลซะด้วยคิวมาเต็มเลยครับ แล้วแตกวายซะด้วย แล้วจะมีมาแตกแบบต่อเนื่องเลยครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับผม ได้มา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม ฝากแค่ร้อยเดียวเองนะครับเนี่ย รับฟรีสปินง่ายเลย เพียงแค่ทำการสมัครแล้วก็ฝากเงินนะ เพื่อนๆก็จะรับฟรีเกมมาลุ้นแตกแบบชิวๆนะฮะ แตกออกมาเพื่อนๆไม่ต้องทำยอดด้วยนะครับ สามารถถอนออกมาได้เลย บอกเลยโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับ ตอนนี้บวกรอบหมุนมาอีกสองนะครับ ยังเหลืออีกสามหมุนนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะมีแตกออกมาอีกหรือเปล่าครับ วืดนะครับ วืดอีกแล้วครับ หมุนสุดท้ายแล้วครับ จะไม่ให้แตกจริงๆเลยอ่ะ ยังได้รอบหมุนเพิ่มอยู่นะครับ ยังต่อชีวิตได้อยู่ ขอสักดอกฮะ คูณเยอะมากครับตอนนี้ ยังได้รอบเพิ่มอยู่นะครับ รอบหมุนใกล้จะหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่หมดครับ ยังยื้อได้อยู่ แตกออกมาแล้วเจมาเต็ม แล้วแตกเคต่อครับ เอาวะ รอบนี้มาแน่ฮะ แตกไหลแบบต่อเนื่อง คอมโบจะจัดเลยครับเพื่อน โอ้โห ตอนนี้ยังไม่หยุดไหลนะครับ มาแล้วครับ เงินรางวัลก้อนโต เอาเรื่องนะครับ ไหลไปครับ ไหลไป ฝากร้อยเดียว เอาเรื่องจะจัดนะครับเพื่อนๆ ดอกนี้เราได้มาที่ฮะ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ เอาอะเพื่อนแตกหมื่น แต่เวอร์วังมากค่ะ โคตรคุ้มอะของจริง เพื่อนๆต้องลองนะครับ แค่สมัครฝากแล้วก็ได้ไปเลยครับ ฟรีสปิน มาครับ อีกสองหมุน เคแตกคูณเยอะแล้วครับตอนนี้ ดูดิ เคมาไม่กี่ตัวได้มาตั้งพันห้าทุกคน มาครับหมุนสุดท้าย หมดแล้วนะครับ มาดูกันว่าเราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ไหลไปครับไหลไป เราได้มาทั้งหมดนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาท โคตรเอาอะครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆ สมัครแล้วก็ฝากครับ เปลี่ยนเงินหลักร้อยเป็นเงินหลักหมื่นง่ายๆฮะ